ผบ.ตร.นะฮะยื่นฟ้องสื่อยื่นฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุลก็รอดูว่าการไต่สวนในช่วงเดือนพฤษภานะฮะจะเป็นยังไง ครับวันนี้ก็มาพูดกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยนิดหนึ่งนะครับ หลายคนคงรู้จักจากสื่อที่ ตีข่าวออกไป วันนี้ผมทนายเท่าเล่าเรื่องคดีความ ก็มาเล่าเรื่องคดีนิดหนึ่ง หลายคนสนใจว่าเอ๊ะทำไมต้องมาพูดถึงกรณีที่ผบ.ตร.นะครับ บิ๊กปั๊ด สุวัฒน์ยอดแจ้งสุขนะครับ ได้ยื่นฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุล สนธิเป็นสื่อนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็น นักเล่าเรื่องที่มีความชัดเจนคนหนึ่ง ที่มีข้อมูลและก็ หลักฐานในการนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนนี้มากพอสมควร วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติก็ออกมาพูดในประเด็นดังกล่าวนี้ อยากให้หลายคนได้เข้าใจในประเด็น และก็ที่ผบ.ตร.ไปยื่นฟ้องคุณสนธิจากที่คุณสนธิเป็นสื่อออกมาตั้งคำถาม ในประเด็นต่างๆหลายประเด็น ในการทำหน้าที่ของผบ.ตร.และก็เป็นเหตุทำให้ ทางบิ๊กปั๊ดซึ่งเป็น ผู้บริหารองค์กร สูงสุดของตำรวจ หลายแสนนายนะฮะ 200,000 กว่านายนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตำรวจไทย หลายคนบอกว่า <laughs> ตำรวจมีหน้าที่ อะไรครับ ก็มีหน้าที่กำกับดูแลความสงบเรียบร้อย ของพี่น้องประชาชน วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น หลายคนมองว่าเป็นการฟ้องแก้เกี้ยวเพื่อไม่ให้คุณสนธินั้นหยุด พูดหรือหยุดตีแผ่ความจริงหรือไม่อย่างไรนั้น ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า พี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นเจ้าของอำนาจที่จะเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ในรูปแบบของการปกครอง ส่วนเจ้าที่รัฐ ซึ่งมาจากการสอบแข่งขันและก็ เข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้นมีหน้าที่ในการชี้แจงข้อเท็จจริง ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องดังกล่าวนั้นนะครับจะเป็นกรณีการทำหน้าที่โดยตรงหรือเรื่องส่วนตัว ถ้าหากมีเหตุสงสัยประชาชนและสื่อมวลชนเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ หลักฐานต่างๆที่ คุณสุวัฒน์นะฮะหรือบิ๊กปั๊ดเนี่ยยื่นฟ้อง สนธิลิ้มทองกุลซึ่งทำหน้าที่สื่อ มันก็ตีแผ่ออกมาชัดเจนเห็นว่า <laughs> มีอะไรบ้าง การที่จะไปกล่าวหาว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นใส่ความเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานเพียงพอในการรับฟังแน่นอนครับการใส่ความนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าโดยประการก่อให้เกิดความเสียหาย โดยประการก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูลก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท ประการสำคัญว่าการที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ ได้ออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆในการทำหน้าที่ของผู้นำองค์กร ของคุณสุวัฒน์ยอดแจ้งสุขนั้น มันเป็นการ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของ สื่อไหม แน่นอนครับวันนี้จะไม่ใช่สื่อหรือประชาชนก็ตาม สามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองหรือข้าราชการประจำได้ อย่างคุณเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ถ้าหากประชาชนในเขตพื้นที่เขามีความ เห็นว่าการกระทำของคุณนั้นไม่โปร่งใส ในการก่อสร้างในการทำงาน ในการบริหารจัดการโครงการต่างๆงบประมาณต่างๆในแต่ละปีนั้นเขาตรวจสอบได้ นะเขาสามารถที่จะตรวจสอบ และก็สอบถามไปยังคุณได้ มันไม่ใช่การไขข่าวแพร่หลายไม่ใช่การใส่ความกล่าวหาว่าคุณทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้คุณเป็นนายกมีที่กำกับดูแลโครงการ ต่างๆในองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ มีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการไม่เกิน 500,000 บาทสมมุติว่าทำถนนคอนกรีต1เส้น ชาวบ้านเห็นว่ามันไม่ได้สเปค เหล็กไม่ได้ขนาด ปูนไม่ได้มาตรฐาน นะฮะเหล็กนี่อาจจะ ไม่ได้คุณภาพเขาก็สามารถที่จะพูดได้ นะฮะเขาพูดติชมติเพื่อก่อเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบ นะในฐานะที่เขามีส่วนได้เสีย คุณใช้ปูนนะฮะใช้ซิลิก้าซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ซูเปอร์ซีเมนต์ถ้าหากเป็นถนนทั่วไปใช้ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ ความหนาแน่นของปูนทุกวันนี้มันทันสมัยครับมันสามารถที่จะวัดคุณภาพของปูนได้เลยว่าบ่มได้ขนาดไหม วันนี้เขาสามารถทำได้เลยเขามีสิทธิ์ตรวจสอบ ดังนั้นการที่ หลายคนนะฮะเข้ามา วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองนั้นสามารถทำได้ สิ่งที่ดูสิ่งที่คิดต้องพิจารณาประการแรกว่า นักการเมืองนั้นคือบุคคลสาธารณะ แม้กระทั่งผู้นำองค์กรอย่างผบ.ตร.เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะสามารถที่จะตรวจสอบได้ คุณเป็นผู้นำองค์กรวันนี้ถ้าให้ไม่ให้ประชาชนหรือสื่อมวลชนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ก็ถือว่าคุณนั้น ไม่ใช่บุคคลสาธารณะคุณเป็นข้าราชการเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชน วันนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหลักกฎหมาย ผมเป็นทนายคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่าง นักการเมืองหลายคนฮะปกปิดข้อเท็จจริงผมถือว่านักการเมืองดีๆเนี่ยหายาก ส่วนมาก เข้าสู่องค์กรทางการเมืองเพื่ออะไรครับ เพื่อคอร์รัปชันเพื่องบประมาณ เช่นเดียวกันวันนี้คุณสุวัฒน์ยอดแจ้งสุขนะฮะมีหลายคดีที่คุณสนธิออกมาพูดมาตีแผ่ นะเรื่องของ ภายใน การบริหารจัดการภายในองค์กรตำรวจ เรื่องต่างๆถ้าหากผมเป็นคุณสุวัฒน์นะฮะผมจะชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆที่สื่อสงสัย โดยที่จะไม่ใช้เลือกวิธีในการไปฟ้องสื่อ นะการฟ้องสื่อเนี่ย ทำได้เป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสื่อนี้ใส่ความคุณ หมิ่นประมาทคุณ อย่างที่เห็นวันนี้เห็นพี่สุทธินะฮะ ลิ้มทองกุลเนี่ยออกมาพูดนะแล้วก็นำหลักฐานมาแสดงเขาบอกว่าบางเรื่องการพิมพ์ชื่อผู้ต้องหาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดียังพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเลย คือไม่มีความละเอียด ก็เป็นการท้าทายกันระหว่างผู้เฒ่าเล่าเรื่องจริงนะฮะคุณสนธินี่ก็คือติดคุกติดตารางมาไม่พอสมควรก็คือเป็นนักเล่าเรื่องคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีหลักฐานเพียงพอในการรับฟังส่วนคุณสุวัฒน์นะฮะพลเอกสุวัฒน์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งแน่นอนครับ30 กันยา 2565 นี่ก็หมดวาระไป การสู้คดีไม่ได้จบวันนี้วันเดียวต้องต่อสู้กันยาวนาน3 ปี 5 ปี อย่าลืมว่าการทำหน้าที่ของผบ.ตร.นั้นมันต้องดูแลองค์กร ตำรวจเป็นองค์กรที่ ได้ขึ้นชื่อว่านะฮะว่าเป็นองค์กรที่ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด ตำรวจคนไหนถ้าไปสาบานนะฮะบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทุจริต ตายทันทีฮะ เพราะส่วนมากนี่คือตำรวจอยู่ได้เพราะ การคอร์รัปชัน การเจ็บส่วยนะฮะแล้วก็พื้นที่ไหนที่มีอำเภอ หรือสภ.ตำบล นะพื้นที่กว้างๆนะก็เป็นที่หมายปอง โรงพักมีหลายเกรดเกรด A เกรด B เกรด C นะฮะถ้าหากใครด้วยเกรด A เกรด A ก็มีการซื้อการขายมีการวิ่งของรถบรรทุกดินมีการขายหวยเถื่อน แล้วก็มีการ ที่ทำอะไรก็ช่างที่มันเป็นการผิดกฎหมายเปิดบ่อนการพนันพวกนี้มันเป็นแหล่งทำมาหากินของตำรวจ ตำรวจเขาก็ได้เงินจากตรงนี้ เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากผมเป็นผบ.ตร.ผมจะเลือกที่จะชี้แจงข้อเท็จจริง กับกรณีที่เกิดขึ้น กรณีที่คุณสนธิ ได้เปิดประเด็นสงสัยในประเด็นการทำงาน นะถ้าหากเราไปทะเลาะกับสื่อมันก็ได้เลยครับในเรื่องได้ความนะฮะ ได้ความก็ต้องพิสูจน์กันวันนี้เป็นหน้าที่ภาระพิสูจน์เห็นคุณสนธิก็จะฟ้องกับคุณสุวัฒน์ด้วยนะวันนี้ ยื่นฟ้อง นะในกรณีฟ้องเท็จ ว่าเป็นการฟ้อง เกินความเป็นจริงนะฮะเป็นการกลั่นแกล้งให้ต้องรับโทษทางอาญา ตามมาตรา 175 นำความเท็จมาฟ้องต่อศาลก็ว่ากันไป วันนี้ที่ผมก็ไม่ได้มักคุ้นและคุ้นเคยกับคุณสุวัฒน์จนเกินไปนะครับแต่ก็เคยพูดคุยกันถ้าหากเป็นไปได้ผมบอกเลยว่า เราเป็นข้าราชการประจำเนี่ยนะฮะเราเลือกที่จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสื่อกับพี่น้องประชาชนในประเด็นที่ประชาชนสงสัยและก็ประเด็นที่ประชาชน ให้ความสนใจในประเด็นที่การทำงานของตัวเองนั้นยังมีประเด็นต้องชี้แจง เหมือนกับรัฐมนตรี นะฮะก็มีหน้าที่ในการชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะคุณมาจากการเลือกตั้ง ประชาชนเลือกตั้งคุณ เช่นเดียวกันครับวันนี้คุณสุวัฒน์มาจากการ สอบคัดเลือก มาเป็นข้าราชการประจำและก็รับการแต่งตั้งโปรดเกล้าให้เป็นผบ.ตร.ก็มีหน้าที่บริหารองค์กร มีตำรวจอยู่ใน การกำกับดูแล 200,000 กว่านายนะครับตามลำดับชั้น การที่ตำรวจบางคนก็เป็นคนดีบางคนก็ไม่ดีนะฮะตำรวจต้องบอกเลยว่าเป็นองค์กรที่ ถูกกล่าวหาว่าทุจริตมากที่สุด และเป็นองค์กรที่มีความสลับซับซ้อนในการเข้าสู่ตำแหน่ง และการเลื่อนชั้นขึ้นตำแหน่งต่างๆ ก็ว่ากันไปครับวันนี้ผมในฐานะเป็นนักกฎหมายและก็เป็นนักการเมืองที่มาพูดนี้เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าหลักจริงๆแล้วการใช้สิทธิ์โดยสุจริตนั้นในการวิพากษ์วิจารณ์ บุคคลสาธารณะสามารถทำได้เว้นแต่ว่าเป็นกรณีเอาข้อเท็จจริงแม้เป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จมาใส่ความเขาแต่ถ้าหากวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เราเป็นประชาชน เพื่อติชมเพื่อป้องกันสิทธิของตนตามพรบคองธรรมก็สามารถทำได้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา329นะครับไปอ่านดู ให้สิทธิ์และไม่เป็นกรณีเข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาท วันนี้ก็มาพูดมาคุยกับน้องประชาชนในกรณีผบ.ตร.นะฮะยื่นฟ้อง สื่อยื่นฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุลก็รอดูว่าการไต่สวนในช่วงเดือนพฤษภานะฮะ จะเป็นยังไงจะมี มูลหรือไม่พัดรับฟ้องหรือไม่ยังไงก็ว่ากันไปแต่หลักๆนะผมให้คำแนะนำคนที่เป็นข้าราชการประจำอย่าทะเลาะกับสื่อ และอย่าไปมีเรื่องมีปัญหากับประชาชน ถึงแม้ประชาชนจะเป็นฝ่ายผิด เราเป็นคนรับใช้ประชาชน เราต้องยอมรับ นะและก็อภัย และบางเรื่องบางราวถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับความจริงเราก็สามารถอยู่ในตำแหน่งยาวนานได้และก็ไม่มีปัญหาคดีความตามมา พี่น้องครับคนเราไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาเกษตรกรถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีของสังคมแล้ว การที่เราอยู่ในสังคม เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามย่อมมีทั้งผิดพลาดและก็หลงผิด หากผิดพลาดแล้วเราก็สามารถที่แก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีนั่นก็ถือว่าเรานั้นมีจิตใจที่ดีก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และมีจิตใจที่ดีงามแล้ว พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะ นักการเมืองผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองวันนี้สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน